สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับโจ้แล้วก็อุ้มนะครับใน Talk About เหมือนเดิมครับผม วันนี้ครับจะมาชวนคุณอุ้มคุยอีกแล้วแหละ
อืม
<laughs> หัวข้อวันนี้เนี่ยน่าสนใจเหมือนเดิมนะครับ หัวข้อวันนี้นะครับเกี่ยวกับภาวะ Crisis
อ่า
แน่นอนว่าทุกองค์กรเนี่ยอาจจะเจอกับภาวะ Crisis มีโอกาสนะครับ
มีโอกาสค่ะ
ผมเลยอยากถามว่าแผนกไหนหรือส่วนไหนขององค์กรต้องเป็นคนมาดูแล แล้วมีวิธีอะไรหรือหลักการอะไรในการ
อืม
manage
รับมือมันใช่ไหมเล่าก่อนเลยว่าภาวะ
ครับ
Crisis อะค่ะมองข้ามไม่ได้
ครับ
อย่างองค์กรใหญ่ๆระดับโลกเราก็เห็นมาแล้วในภาวะ Crisis ยกตัวอย่างเนาะ
อืม
Facebook เองก็เกิดภาวะ
อา
Crisis ในการที่ข้อมูลหลุดรั่วไหลประมาณนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้น ในทุกองค์กรมีโอกาสที่จะเกิด Crisis แล้วเวลาเกิด Crisis ในคำถามของคุณโจ้ใครต้องเป็นคนจัดการ
ครับ อืม
ในเมนหลักๆเลยค่ะในองค์กรเนี่ยจะมี head ในการจัดการอยู่2ส่วน
ครับ
ส่วนที่1คือส่วนของcorporate management หรือ PR
อืม ครับ
หรือ HR
อา
ส่วนที่2คือส่วนของ PR
ครับ
เพราะว่าในอีกหน้าที่หนึ่งของ Public Relation เราจะมีส่วนที่เรียกว่า Corporate PR หรือ Corporate Image นะคะ
ครับ
และมากไปกว่านั้นไม่ใช่แค่2ส่วนหลักนี้
ครับ
จะต้องมีแผนกอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาช่วยการจัดการภาวะนี้ โดยหากองค์กรของคุณเกิดภาวะ Crisis สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องทำ
ครับ
เรียกประชุมอย่างเร่งด่วน
อืม
ในทุกแผนกที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะคะผู้บริหารที่มีอำนาจตัดสินใจได้สูงสุดเราเรียกว่า decision maker ต้องมาอยู่ในประชุมนี้
อืม
โดยบอกเล่าเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรผิดพลาดยังไงตรงจุดไหนโฟลว์ไหนและมีเสียงจากข้างนอกเข้ามาเพื่อให้เกิดปัญหาหรือวิกฤตนี้คืออะไร
ครับ
นะคะโดยส่วนมากวิกฤตเหล่านี้จะเกิดจากลูกค้ารีวิวความเสียหายสื่อเอาไปแพร่สะพัดข่าวแล้วก็เกิดกระแสถ้าบ้านเราก็เรียกว่าติด
อืม
Twitter Trend นะคะเพราะฉะนั้นพอเรียกประชุมเสร็จ
อา
process ที่2เป็นข้อห้าม
ครับ
ห้ามเลย ห้ามไฟล์เอาว่าใครผิด
อืม
ในช่วงที่กำลังจะต้องแก้ไขปัญหาแต่ให้ไฟล์เอาว่าจุดผิดพลาดของปัญหาอยู่ตรงไหน
ครับ อืม
เราโฟกัสปัญหาเราไม่ได้โฟกัสแล้วตอนนี้ไม่ต้องไปโยนแผนก A แผนก B แผนก C ผิดไม่ใช่จุดผิดพลาดอยู่ตรงไหน Data ที่เรารวบรวมได้ของ Voice ที่คนพูดถึงเรา กระแสเป็นอย่างไร
ครับ
วิเคราะห์เสร็จปุ๊บอะค่ะจะต้องรีบมีการแถลงอย่างไม่นิ่งนอนใจ ไม่ใช่รอให้คนด่าเป็นกระแสขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งติดกันไป10 วัน สร้างความเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นองค์กรโดยผู้บริหารที่เป็น Key Spokesperson ที่เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือที่องค์กรมอบหมายให้ จะต้องออกมาแถลง
ครับ
จะแถลงเป็นตัวหนังสือผ่านจดหมาย
อืม
จะแถลงเป็นคลิป จะเพื่อให้เห็น emotional feeling ของความรู้สึกเสียใจจริง ๆ ในการแถลงต้องรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจจริง ๆ นะคะเพราะคนที่เขาอ่านถ้อยความ
ครับ
คนที่เขาเห็นคอนเทนต์เขาสัมผัสได้ ว่าคุณเขียนมันไปส่งๆ
อืม
หรือคุณเขียนมันจากสิ่งที่คุณได้วิเคราะห์มาแล้วว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไร แถลงเสียใจอย่างจริงใจ
ครับ
อย่างแท้จริงและอยู่ใน process ของการแสดงความรับผิดชอบในการแก้ไข 1 2 3 4 อะไร
อา
และจะรีบกลับมาแจ้งถึงผลการดำเนินงานอย่างรวดเร็วที่สุด
ครับ
โดยปกติ Crisis ยิ่งจัดการได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็นข้อดีขององค์กร จากนั้นประชุมทีมทั้งหมดเลยค่ะ แก้ไขยังไง step 1 step 2 step 3 step 4 คืออะไร
อืม ครับ
แจ้งข่าวในองค์กรหน้าที่ใครนะคะมอนิเตอร์ข่าวจากภายนอกเป็นหน้าที่ใคร summary ออกมาเป็นหน้าที่ใคร กระบวนการวางแผนเป็นหน้าที่ใคร และสุดท้ายใครต้องตัดสินใจให้ในเวลาที่กำหนด ดำเนินการตามแผนนี้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วแถลง ว่าจากที่เราให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะแก้ไขเป็นอย่างดี เราลงมือทำแล้ว
อืม
และดำเนินการจบเรียบร้อยภายใน process พร้อมกับให้คำมั่นสัญญาอีกครั้งว่าเราจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก เราได้เรียนรู้เป็นบทเรียนและเราจะพัฒนาแก้ไข
ครับ
Next step ต่อไปในลำดับถัดไปคำว่าพัฒนาแก้ไขเนี่ยแหละค่ะ
อืม
คุณต้องแสดงให้เขาเห็นอย่างแท้จริงว่าคุณพัฒนาแก้ไขออกมาอย่างไร และจุดนี้สำคัญที่สุด PR จะต้อง connect กับนักข่าวอีกครั้ง
อืม
ในการที่จะบอกนักข่าวว่าฉันได้แก้ไขสิ่งนี้แล้วนะ ช่วยกันนำเสนอข้อมูลที่มันดีและเป็นประโยชน์ที่เป็น benefit ต่อคนทั่วไปออกไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มอนิเตอร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า คน assume กับเรายังไง คนยอมรับคำขอโทษเราใช่ไหม คนให้อภัยใช่ไหม คนยังพร้อมจะเป็นลูกค้าและใช้บริการเราอยู่ใช่ไหม เพราะไม่ว่าจะธุรกิจหรือบริการไหนก็ตามอะค่ะ หัวใจสำคัญคือ handle ลูกค้าให้ได้ handle ลูกค้าให้อยู่กับคุณซื้อขายกับคุณนะคะ
ครับ
การเปิดลูกค้าใหม่ เป็นเรื่องง่าย แต่การรักษาลูกค้าที่ loyalty กับคุณเป็นเรื่องที่สำคัญกว่าค่ะ
อืม ทีนี้เนี่ยเราได้วิธีแล้วก็ได้หลักการในการ
อืม
manage Crisis แล้วนะฮะ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามันพอเราจัดการได้เรียบร้อยแล้วมันเหมือนเราต้องสร้างความเชื่อมั่นนะใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ลืมบอกคุณโจ้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มันจะมี point หนึ่งที่อุ้มบอกคือเราต้อง collect data ใช่ไหมคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าใครพูดถึงเราอะไรยังไง
อืม ครับ
ณ ปัจจุบันที่อยู่ในยุคของดิจิตอลค่ะ มันจะมีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่ง
อะฮะ
ภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าเครื่องมือดักฟัง แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เราไปแฮ็กข้อมูลใครนะคะเครื่องมือรับฟังกระจายตัวเองออกไปรับฟัง
อา ครับ อืม
หรือในศัพท์ของพวกเราเราเรียกว่า social monitoring tools
อา
tools หรือเครื่องมือตัวนี้จะเป็นการดูดข้อมูลที่เราป้อน keyword เข้าไปคำที่พูดถึงองค์กร ไม่ว่าจะด้านดี ด้านไม่ดี ด้านที่เราต้องปรับปรุงแก้ไข
ครับ
voice ของลูกค้าคือเสียงที่สำคัญที่สุดลูกค้าชื่นชมเรื่องอะไรก็ต้องรักษาไว้
อืม
ลูกค้าคอมเมนต์เรื่องอะไรก็ต้องนำมาคุยกับทีมเพื่อการปรับพัฒนาproduct และ service ใช่ไหมคะเครื่องมือนี้มันจะเก็บจากเสียงที่ในโซเชียลใน
ครับ
Public ที่เราพูดกันนะคะ ยกเว้น Account ส่วนตัว Facebook Account ส่วนตัว LINE กลุ่มไม่ได้นะคะ Facebook Fanpage พันทิปโพสต์ Google โพสอะไรอย่างเงี้ย มันจะเก็บให้เราเห็นทั้งหมดเลยว่า สมมุติใส่ชื่อ key code เป็นชื่อคุณโจ
ครับ
จะรายงาน report day by day ภายใน 1 ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วแต่เราตกลงกับผู้ให้บริการไว้ ทุกอย่างที่พูดชื่อคุณโจสาโรธก็จะ tag มาให้เราเห็นทุกวัน
ทุกช่องทาง
ใช่ค่ะ ก็จะมีทีมที่มอนิเตอร์ให้เราได้ตามทุกช่องทางที่เราเซตไว้ เราจะได้เห็น movement ว่า อ๋อ วันนี้คนพูดถึงคุณโจ้ในด้านที่ดี อ๋อ วันนี้มีคนคอมเมนต์คุณโจ้ในด้านนี้
อือฮึ
ทีมพัฒนาเราเรียกว่า BD นะคะ
ครับ
Business Development เนี่ย ทีม BD ก็ต้องนำสิ่งเหล่านี้มาคุยกับทีมว่าเราจะทำแผนการตลาดยังไง แผนพัฒนาธุรกิจยังไง R&D ต้องทำยังไง PR ต้องโปรโมทยังไง เพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันถูกใจกับลูกค้ามากที่สุด อย่าลืมว่าของดีถ้าไม่ถูกใจเขาก็ไม่ซื้อเรานะคะ
อืม เคลียร์ครับทีนี้วิธีการกับหลักการในการจัดการเนี่ยเราทราบไปหมดเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะมีวิธียังไงสร้างความเชื่อมั่นให้มันกลับคืนมาครับ
ต้องใช้เวลาค่ะต้องใช้เวลาการสร้างความเชื่อมั่นให้กลับมาที่ดีที่สุด
อือฮึ
คือการลงมือทำในสิ่งนั้นอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
ตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ และความเชื่อใจต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นถึงบอกได้ว่าไม่การสร้างความเชื่อมั่นตั้งแต่แรกอ่ะมันใช้เวลามาระดับหนึ่งคุณจะต้องคิดให้ดีก่อนที่จะทำอะไรในการสื่อสารออกไปเพื่อไม่ให้เกิด
อืม
Crisis เพราะถ้าเกิด Crisis แล้วค่ะ การรีความเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งก็แทบต้องใช้เวลาเทียบเท่า process เดิมที่สร้างความเชื่อมั่น
ครับ
หรือมากกว่าที่สร้างความเชื่อมั่นค่ะ แต่ก็ต้องลงมือทำเพราะสุดท้ายปลายทาง คุณจะต้องมีโจทย์ว่าคุณจะเป็นธุรกิจองค์กรที่ยั่งยืน คุณจะต้อง keep momentum เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอค่ะ
ครับโอ้โฮขอบคุณมากเลยครับคุณอุ้มครับแหมวันนี้ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ สำหรับใครนะครับหรือว่าองค์กรหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้ในใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าในทุกช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะฮะ Instagram เว็บไซต์หรือว่า LINE นะครับรวมถึงใครที่อยากจะปรึกษาฟรีๆเลยต้องทำยังไงบ้างครับ
เราก็มีค่ะ เราตอนนี้เราทำเป็นในเรื่องของ landing page เพื่อให้ register ข้อมูลนะคะ
ครับ
ข้อมูลที่สำคัญของคุณจะเป็นข้อมูลที่ช่วยให้เราสามารถช่วยคุณในการวิเคราะห์ได้ว่าคุณควรจะทำ PR ยังไงทำแคมเปญโปรโมทยังไงทำ strategic ยังไงในการที่คุณจะสร้างแบรนด์และการศึกษาให้ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ก็สามารถกรอกข้อมูลเพื่อลุ้นโอกาสในการที่จะได้พูดคุยกับอุ้ม
ครับ
เรียกว่าชวนมาแบ่งปันข้อมูลเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเพื่อให้เราเป็น strategic partner ที่ win-win ทั้งคู่ดีกว่าค่ะ
ครับผมใครสนใจก็สามารถคลิกมาได้เลยนะครับตามนี้เลยปริ้งนะครับส่วนตอนนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ